สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณยายบัวลอย Family นะคะ วันนี้คุณยายบัวลอยตื่นมาอาบน้ำแต่เช้าเลย วันนี้คุณยายจะไปร่วมแสดงความยินดีการขึ้นบ้านใหม่ น้องดอกแก้วแล้วก็น้องแอนรถถังนะคะ แต่วันนี้น้องแอนรถถังเลื่อนนะคะ เพราะว่าในหมู่บ้านมีผู้เสียชีวิตก็เลยทำให้ ไม่เป็นสิริมงคลนะคะ ก็เลยเลื่อนเป็นวันใหม่แทนนะคะ วันนี้คุณยายก็เลยจะไป บ้านน้องดอกแก้วก่อน ก็อาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะ พ่อควาน ขัดถูผิว อย่างดีเลยนะคะ สะอาดวิ่งเลย <laughs> คุณยายจะได้ไปแบบช่วยๆระหว่างที่รอการอาบน้ำก็กินอ้อยนะคะ กินอ้อยกินสับปะรดที่ คุณพ่อควานวางไว้ กองไว้
สวยๆด้วยคุณยายเหลื่อมๆเลยของแบรนด์นะเนี่ย
<laughs> เหลื่อมๆ <laughs> เงาเงาเลยนะคะ
เลื่อนด้วย
ดูผิวเงาสิคะ
เดินทันเขาไหมคุณยาย เดินไปเรื่อยๆนะคุณยายนะ เดินไปตามหาเดินไปตามกับเพื่อนๆ
ตอนนี้คุณยายจะเดินไปพร้อมกับเพื่อนๆนะคะ
มีพร้อมทรัพย์เพชร ในนวลจันทร์ น้องเพชร ลอยเพชร แม่นวลจันทร์พร้อมทรัพย์
คุณยายนวลจันทร์หลานพร้อมทรัพย์ สร้อยเพชรใช่ไหมคะ
เพชร สีดอ
สีดอ ให้จะเดินไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศเดินทางไปร่วมแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่กันเลยนะคะ ไปเลย ตอนนี้คุณยายบัวลอยก็เดินทางแล้วนะคะกำลังเดินทางไปบ้านตาทิพย์นะคะ ระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตรนะคะ
จ้า คุณยายมาวันนี้มา ขึ้นบ้านใหม่ของดอกแก้วขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ดีใจด้วยภูมิใจด้วยนะครับ นี่คุณยายบัวลอยก็มา นวลจันทร์
อาบน้ำมาแต่เช้าเลยนะคะ คุณยายบัวลอยมาร่วมแสดงความยินดีขึ้นบ้านใหม่น้องดอกแก้วนะคะ กับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็มีพี่ๆน้องๆนะคะ มาร่วมแสดงความยินดีบ้าน น้องดอกแก้วนะคะ คุณยายบัวลอยก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วย ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องดอกแก้วด้วยนะคะ จะได้มีบ้านหลบฝนหลบแดดนะคะ เพื่อนๆช้าง มาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย นะคะ นี่นะคะ น้องดอกแก้วเจ้าภาพของเรา
นางเอกนั้นมองกี่ปล่อยดะมองจะภาพ
ตอนนี้น้องดอกแก้วกำลังแต่งตัวนะคะ เจ้าภาพของเราสวยมากเลย น่ารักมากเลยนะคะ
ปรบมือเชือกละ500 คะแนนของพี่ลุงนะคะ ค่ะ นู่นอย่านับยังอย่า
ตอนนี้คุณยายบัวลอยก็กำลังทานผลไม้นะคะ ที่บ้านของน้องดอกแก้ว นะคะ
ผลงานนะคะ
กับประควาน
แก้วนะคะกับน้องวันดีนะคะ สวยทั้งคู่เลยนะคะ
นะคะ เจ้าภาพของเราแต่งตัวสวยมากเลย
คุณยายก็แบบว่า
กินแบบเนิบๆนะครับผมกินช้าๆกินเรื่อยๆนะ
สวัสดีนะคะพี่กฤษณายินดีกับยายพังดอกแก้วด้วยนะคะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงทั้งคนทั้งช้างนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณแม่กฤษณานะคะขอบคุณค่ะ นะคะทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคำอวยพรของแม่
ตอนนี้คุณยายก็กำลังกินนะคะ กินได้อย่างช้าๆแต่กินได้เรื่อยๆนะคะ
สวัสดีทั้ง12ท่านเลยนะครับ เลยตอนนี้รอบบ้านน้องนะผม น้องช้างมาชุดเดียวนะผม
ความยินดีด้วยนะครับดอกแก้วครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
คลิปวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจช่อง YouTube คุณยายบัวลอย Family ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ